สวัสดีครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ลุงเด่นมีเมนูเห็ดถอบมานำเสนอนะครับ วันก่อนกับเห็ดถอบแต่ว่าแกงใส่หน่อส้มนะครับ วันนี้จะแกงเห็ดถอบใส่ใบบะเม่าครับ ของกินเมืองได้ครับ ใบบะเม่านี่คือใบเม่าที่เขาเอาไปทำเอ่อ ไวน์มะเม่านะครับ มันจะให้ความเปรี้ยว เปรี้ยวแบบพอดี แบบเปรี้ยวเกินครับ มันจะเปรี้ยวแบบพอดีพอดีครับ แกงเห็ดถอบช่วงนี้มันเป็นช่วงเห็ดนะครับ ก็ แกงแบบเมืองๆครับ ใส่ตะไคร้ตัวหัวหนึ่งบ่ต้องใส่เนื้อใส่หมูอย่างนะครับ ใส่แค่เห็ดมันก็อร่อยละ ครับ ไปตำน้ำพริก น้ำพริกก็จะมีพริกหอมแดงกระเทียมกะปิ ครับโขลกจนละเอียดนะครับ เอาไปแกงเอาตั้งน้ำให้เดือดเราเอานี้ไปใส่เลยครับ ก็จะได้แกงเห็ดถอบ หรือว่าเห็ดเผาะนะครับ รอติดตามครับ เมนูนี้อร่อยแพงแต่อร่อย มาถึงวิธีการทำนะครับ ตั้งหม้อให้เดือด ครับ ใส่ตะไคร้ลงไป หัวหนึ่งแล้วก็ เอาเห็ดใส่เลยครับ ต้มไม่นานหน่อยมันจะได้อร่อยมันจะได้อร่อย ใส่เห็ดลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถึงเวลาตักเห็ดก่อน หยิบใส่เอา เห็ดเพิ่งล้างมาใหม่อยู่ ครับ วันนี้ราคาลดลงมาแล้วครับมันก่อน เอ่ออาทิตย์ก่อน หกร้อยอาทิตย์นี้เหลือสามร้อยครับ แต่ว่ายังขาวอยู่นะบางลูกก็ยังขาวอยู่ครับ พอกินได้ เดี๋ยวแถวบ้านผมมันก็จะออกอยู่เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บนะครับ อีกสัก แต่มันต้องมีแดดอะช่วงนี้มันเป็นฝนเป็นพายุเข้าครับ น้าเขาเป็นเซียนเห็ดเผาะเหมือนกัน เดี๋ยวไปกับน้าแก ใส่เห็ดไป รอจนเห็ดสุกครับ แล้วค่อยใส่ ใบบะเม่าครับไฮไลท์ของงานคือใบบะเม่าครับ ให้ความเปรี้ยว ถ้าสมมติเรายังไม่เปรี้ยวก็มีใบส้มป่อย ก็เพิ่มความเปรี้ยวดีครับ ต้มไปก่อนเลยนะครับ ผม ตั้งน้ำจนเดือดนะครับ ก็ใส่พริกที่ผมตำลงไป พริกก็จะมี พริกแห้งกระเทียม หอมแดงกะปินะครับ แค่นี้นะครับตำจนละเอียดหน่อย ใส่ลงไปเลยครับ บางที่แฟนคลับบอกว่าทางอีสานเขาใช้เป็นน้ำยานางนะครับ ต้มน้ำยานางใส่ คงก็อร่อยอีกแบบหนึ่งใส่ผักอีตูใส่พวกนั้นนะครับ ครับ ใส่ปุ๊บแล้วก็จะใส่ไฮไลท์ของงานเราคือ ใบบะเม่าครับ ที่เอาขาตั้งกล้องมานี่ครับ ใบบะเม่าใบเม่านะครับ จะให้ความเปรี้ยวพอดี ไม่เปรี้ยวเกิน ครับ อ่า เติมเกลือ ผงปรุงรสรสดี ครับ สีสันหน้าตา แกงส้มแกงมะเม่าครับ แกงเห็ดถอบเห็ดเผาะนะครับ น้ำเริ่มเดือดครับ ถ้าว่าจะให้กลมๆก็กรณีนี้ใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึงได้นะครับถ้าชอบไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ รอติดตามต่อครับ ครับผมนี่ครับหลังจากที่แกงมาประมาณสิบ กว่านาทีครับ ก็จะได้แกงเห็ดถอบแกงเห็ดเผาะ รสชาติผมเติมน้ำปลาร้าไปหน่อยหนึ่งผงชูรสนิดนึงแล้วก็รสดีนิดนึงใช้ได้เลยครับเปรี้ยวนิดๆเผ็ดพอดีพอดี อืม แกงเห็ดถอบครับ สุดยอด เวลากัดดังตุบครับมันจะแตกในปาก ถ้าลูกไหนอ่อนๆข้างในจะเป็นสีขาว อร่อยแน่นอน ครับ วันนี้มีสองเมนูกับปิ้งปลาไหล ปลาไหลวันก่อนที่ผมไปจับมามันมันตายก็เลยเอาทาเกลือ ใส่ตู้เย็นไว้วันนี้เอามาปิ้งหอมๆครับ เดี๋ยวรอติดตามครับเมนูนี้สุกแล้วครับ เป็นไฮไลท์ของอีกหนึ่งเมนู ปิ้งปลาไหล ปิ้งอึ่งรู้ปลาไหลมีไข่เนาะ ครับอือหือกินกับข้าวเหนียวร้อนๆอันนี้จะล้ำเลยเฮ็ดก็ฮะ
ลำกว่าหมดแล้ว
อันนี้กับเมนูสุดยอดต้องใจเย็นๆปิ้งไฟอ่อนๆนะครับ ปิ้งปลาไหล เดี๋ยวก็ พาไปชิมนะครับวันนี้วันนี้เมนูเหลาๆน่ากินมากเลย หมักเกลือไว้อย่างดีครับปลาไหลตัวใหญ่ โอ้เห็นแล้วก็น้ำลาย น้ำลายมาเลย ครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธี แกง เห็ดถอบ ครับแล้วก็ ปิ้งอึ่งกับปิ้งปลาไหลยักษ์ปลาไหลใหญ่ครับ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนี่ย กินกับข้าวเหนียวสุดยอด ปลาไหลไข่ด้วยนะครับเนี่ย ย่างไฟอ่อนๆ หอมเลย ครับ เอาอึ่งออกก่อน ปลาไหลกับไข่มัน กินจุนี่เลยอ่ะ
ไม่ไปตรงนะ
เอากินเลย เดี๋ยวผมจะชิมปลาไหลให้บอกก่อน กินหางเลยนะ หอม ห่อนด้วย บรรยากาศ
YouTube มูหิวเขาว่าเปิดใส่ปานนี้ก็สิ
ครับ ยังแซ่บ
น้ำลายไหลเนาะ
แล้ว ลองแกงเห็ดถอบเลย อืมฟังเสียงฟังเสียงเกรี้ยว
นะกบกบเนี่ย
ครับ คำสาวแกนเลย มันผูกมันผูกไปเจอกันที่สงขลานะครับใครอยู่สงขลาก็ ผมเดินทางพรุ่งนี้
กินแล้วเป็นอื่นก็
เนาะ
เป็นลำปลาครับป่ะนะ
อึ่งก็มี
มันชอบมันกินยังไง อืม
ปลาไหลครับ ชิมดูอีกทีหนึง
คนในคนคน
เนื้อหวานเลยฮะ
ถึงเตียงถึงเตียง
ครับ ก็ขอตัวชิมก่อนก่อนนะครับโอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ พามาชิมแกงเห็ดถอบ กับปลาไหล